กล่าวกันว่าภูเก็ตในอดีตอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์มากมายไปด้วยแร่ดีบุก ทำให้ชาวจีนจากโพ้นทะเลได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเพื่อทำมาหากิน ตระกูลตันติวิทถือเป็นอีกหนึ่งตระกูลที่เข้ามาทำมาหากินที่กะทู้ภูเก็ต จนประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมาจากการทำเหมืองแร่เมื่อวันวาน โดยได้จากต้นตระกูลคือตันเคกิ๋วต้นสกุลตันติวิท
ใช่ไหม คุณปู่ก็เป็นคนจีน เป็นคนฮกเกี้ยน อยู่ที่ มณฑลเซี่ยเหมิงแกมาจากเมืองจีนอายุ17 ปีไงแกชื่อตันเคกิ๋วแกมาพร้อมกับพี่ชายของแกชื่อว่าตันเคโป้ นะมากันสองคนนั่งเรือมาเรือไปแต่ว่าเรือที่มาจากเมืองจีนเนี่ยครั้งแรกเขาจะมาจอดมาถึงเมืองไทยก็มาจอดที่ระนอง พี่ชายชื่อตันเคโป้ลงในระนองแต่ปู่ผมไม่ลงแล้วก็แยกมาภูเก็ตเลยครั้งแรกนะมารู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่กมลาอำเภอกะทู้กมลาเนี่ยอำเภอกะทู้นะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะเขาอาจจะเป็นคนมีเงินนิดหน่อยแต่ปู่ผมมาตรงนั้นนะที่เมืองจีนเนี่ยคนยากจนมากเลยถูกพวกไอ้พวกตะวันตกไอ้คนสมัยก่อนนะถูกลุกลานแล้วก็ข่มเหงรังแกแล้วคนจีนสมัยนั้นนะยากจนมากเลยยากจนอย่างแรงครอบครัวของปู่ผมก็มีสภาพเหมือนกันนะไม่งั้นนะคนจะไม่ดิ้นรนอายุ17 ปีแค่นั้นดิ้นรนจากเมืองจีนนี่ทั้งนี้ไม่เคยออกจากประเทศเลย ก็รู้จักบังตุงซึ่งเป็นคนมุสลิมอ่ะคือคนอิสลามไง นะ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเห็นเขาบอกว่าไอ้คนบังตุงเนี่ยเป็นคนอิสลามแต่พูดจีนฮกเกี้ยนได้ไง แล้วก็ได้พูดกันรู้เรื่องแล้วเป็นคนดีมากด้วยปู่ก็เหมาทุเรียนเขาในสวนอ่ะก็ไปตอนที่มาจากเมืองจีนอ่ะคงเอาติดเงินมานิดหน่อยเท่านั้นเองเอาไปยืมกับบังตุงเนี่ยบังตุงก็ให้มาไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนที่ขายทุเรียนเสร็จนะก็ไปคืนหมดแกเลยสั่งลูกหลานว่าคนนี้ต้องเคารพนะเพราะมีบุญคุณต่อปู่ไงต่อคุณปู่ใช่ไหมแล้วสมัยก่อนเขาเรียกหาบมาเลยแบกมามีเหมือนกับกระทะที่ทำด้วยหวายอ่ะสองอันแล้วหาบตัวหาบอยู่ข้างตรงกลางแล้วหาบจากภูเขาที่กมลามายังกะทู้เอาขายทุเรียนแล้วปรากฏว่าหาบที่ปะทูเนี่ยนะแกคงเห็นภูมิประเทศเป็นเนินเขานิดหน่อยแล้วก็เป็นมีสวนลาดด้วยผมอันนี้ต้องสันนิษฐานไปไงแกคงคิดว่าที่เนี่ยเหมาะอาจจะมีแร่ดีบุกแกจำไว้ไง แกทำเหมืองแร่ครั้งแรกเนี่ย ก็ทำที่ยิ้มสารผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นมาเป็นไปยังไงนะแต่รู้อย่างเดียวว่าเราซื้อที่ดินนี่จากคนที่ชื่อตัน เองกีแล้วปรากฏว่าซื้อมาตอนนั้นอ่ะเป็น2 1 202 ไร่แล้วมาเริ่มทำเหมืองเลย พอหลังยิ้มสั้นหมดปู่ก็ไปซื้อหลายแห่งซื้อที่เชิงทะเลที่ไปทางวัดฉลองแล้วก็ชื่อที่ทางไปถลางอ่ะตอนนั้นทำรู้สึกว่า 4-5 แห่งอ่ะไอ้แหล่งแร่มันไม่ได้อยู่ทั้งภูเก็ตนะมันเป็นบางแหล่งแค่นั้นเอง บางที่ของที่ดินของภูเก็ตแค่นั้นหลังจากนั้นมาปู่ก็ทำมาเรื่อยๆแล้วปรากฏว่า ก็ตัดไป พอยิ้มสั้นหมดแล้วใช่ไหม ถึงไปทำปักกัวหลาวไงปักกัวหลาว เราไม่ได้ไปซื้อเหมืองนะเราไปซื้อที่ดินนะซื้อที่ดินจน หมดเป็นพันกว่าไร่ แล้วปรากฏว่าทำเหมืองที่ปักกัวหลาวเนี่ยโอ้โชคดีมันมีเส้นแร่แล้วอย่างหนึ่งมันนอกจากกระสาปักกัวหลาวมีคาด้วยนะปลาคาเนี่ยเป็นเส้นแร่ที่โอ้อุดมสมบูรณ์มากที่เราได้มีคนมีเงินขึ้นมาประสบผลสำเร็จเนี่ยที่นี่นั่นเลยนอกจากเจอกระสามีแร่แล้วข้างล่างไปก็ยังมีแร่ถ้าปกติมันจะหมดแล้วนะแต่โชคดีนี่มันเขาเรียกคาตรงนั้นปู่ตรงนั้นรู้สึกว่าโอ้โชคดีมากเลยได้เงินเยอะเลยเพิ่งหยุดมาประมาณสักผมว่าไม่เกิน30 ปีโอ้สมัยปู่เนี่ยอย่างน้อยต้อง 40-50 ปีอ่ะพ่อปู่ผมอ่ะตายพ.ศ. 2492แกทำตรงนั้นอ่ะแกอายุแค่30 กว่าปีแค่นั้นเอง พูดง่ายๆว่า ถ้ารวมนักปู่ผมได้ประมาณ100 กว่าปีไงพ่อปีปู่ผมทำก่อนที่ยังมาตั้งบริษัทพ.ศ. 2483บริษัทแต่ว่าปู่ผมทำมาก่อนหน้านั้นแล้วไงแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีบริษัทไงคนที่ถือหุ้นทุกคนก็ยังเป็นลูกหลานของปู่ผมพ่อปู่ผมมาจากเมืองจีนอายุ17 ปีไงเพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในนี้ทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้ก็เป็นผลิตผลของปู่ของคนเดียวเดี๋ยวนี้เป็น generation ที่7นะ อาจจะมีจิตใจศรัทธาพวกนี้ มีจิตใจบางคนนี่จิตใจอาสาก็ทำด้วยกันนะอันนี้แกอาจจะเป็นแต่ว่าผมว่าไม่เฉพาะปู่ผมคนอื่นก็อาจจะเป็นเช่นนี้ก็มี สาธารณะก็มีเหมือนกันนะอย่างสร้างโรงเรียนไงสร้างโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวเนี่ยเขาก็ร่วมไม่ปู่ไม่ใช่สร้างคนเดียวเนี่ยมีรูปพวกนี้ช่วยแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะประมาณ5 คนนะคุณไปดูได้ที่ พิพิธภัณฑ์ไทยหัวมันมีไม่กี่คนไม่สร้างโรงเรียนแล้วก็ให้ที่ดินที่โรงเรียนเชิงทะเลที่เหมืองเชิงทะเลก็ให้เขาสร้างโรงเรียนเชิงทะเล27 ไร่แล้วก็ให้ที่น้ำตกกระทู้ ทั้งหมดก็ประมาณ 7-8 ไร่แล้วสร้างหอสมุดให้กระทู้ อย่างเหมืองแร่ก็เช่นเดียวกันที่ผมเล่าตะกี้ว่าเหมืองแร่นี้มันมีทั้งหมด4ชั้นเอาแร่จะทำเป็นรางขึ้นไปชั้นที่1ก็แร่มากชั้นที่2ก็แร่มากแต่ชั้นที่3มันน้อยไปมันน้อยกว่าพวกนี้ใช่ไหมพอถึงตรุษจีนนี่นะแกเอาเฉพาะชั้นบนแล้วก็ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เนี่ยมีคนมาร่อนแร่แกเอาชั้นที่3นี่นะให้คนงานกวาดออกไปครับ ข้างล่างนี่มีคน ร่อนแร่เป็นร้อยนะ กวาดออกไปให้หมดเลยเฉพาะตรุษจีนครั้งหนึ่ง ก็ภาคภูมิใจแบบปกติเราต้องภาคภูมิใจว่า ปู่ผมเป็นคนที่มีจิตใจดีแต่เนี่ยอันนี้ ต้องคนอื่นพูดแต่ผมฟังคนอื่นเราจะมายกย่องปู่เราโดยที่คนอื่นไม่เคยพูดเลยนี่ไม่ได้ ต้องยังไงผมต้องพูดว่าปู่ผมดีแต่ความจริงแกดีจริงๆเพราะคนภูเก็ตนี่นับถือแกสมัยคนถ้าเดี๋ยวนี้ยังมีอายุ60 ปี70 ปีนะ ยังพูดถึงแกประจำเลย แต่ว่าผมถามอย่างนี้รู้ลูกหลานนี่ก็รู้ทันที แต่เด็กสมัยนี้ไม่รู้ เพราะคุณงามความดีที่ล่ามามันก็ต้อง เป็นคนดีใช่ไหมแกเป็นคนหนึ่งซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมแล้วก็เป็นคนกล้าหาญกล้าหาญไม่นั่นไม่กล้าออกมาจากเมืองจีนที่ไม่เคยออกมาใช่ไหมเป็นคนกล้าหาญเป็นคนมัธยัสถ์มากเลยอันนี้สำคัญนะเป็นมัธยัสถ์มากเลยอดทนกล้าหาญใช่ไหมแล้วขยันขันแข็งถ้าเป็นคนจีนด้วยกันเนี่ยเท่าไหร่เท่ากันเลย แกไม่มีแกให้แกไม่มีแกให้
เพราะความอดทนและความขยันในการหาเงินสร้างอนาคต จนประสบความสำเร็จในการทำเหมืองตั้งแต่ยังหนุ่ม ตลอดจนความมีเมตตาจิตของท่านทำให้เป็นที่รักของคนทั่วไปให้ได้ระลึกถึงเสมอ และยังเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกหลานได้เจริญรอยตามท่านต่อไป